ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการเผาถ่านนะครับผม ก็อันนี้นะครับผมก็เผา อีกตามเคยนะครับเตาหลุมนี่ผมก็เผารอบ2นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ รอบแรกที่เอาถ่านออกนะครับอาจจะเป็นถ่านได้ ไม่ค่อยจะ 100% สักเท่าไหร่นะครับมันเหลือเป็นดิบๆค่อนข้างที่ว่าจะเยอะนะครับ แล้วก็ในส่วนของเตาดินนะครับเตาดินก็พังอะไรหมดนะครับไอ้ตรงหลังคานี่ ผมก็เลยทำการย้าย ไปครอบเตาหลุมไว้เลยนะครับ อันนี้ก็ฝนมันก็เหมือนจะตกๆนะครับนี่มันตกมารอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็อากาศค่อนข้างที่ว่าจะเย็นเลย นี่ก็ดูเหมือนน่าจะตกอีกนะครับ นี่นะครับก็สำหรับตัวเตาหลุมนี่ก็เปิดแผ่นเหล็กไว้หน่อยนึง นั่นก็เก็บน้ำส้มควันไม้อยู่นะครับก็พอได้นะครับผม แล้วก็วันนี้นะครับผม จะมาพูดถึงนะครับเกี่ยวกับการเผาถ่านนะครับว่าเราเผาถ่านขายเนี่ยเราขายถ่านยังไงนะครับโลละเท่าไหร่นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกหมดเลยนะครับสำหรับ ของผมนะครับถ้าของคนอื่นเนี่ยคือผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาขายกันยังไงนะครับ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็น แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับการนำไม้มาเผาถ่านเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าของใครหลายๆคนเนี่ยนะครับ การหาไม้มาเผาถ่านเนี่ยมีหลายรูปแบบมากนะครับอย่างเช่น ตัดไม้รอบๆบ้าน หรือ หาไม้ นะครับหรือซื้อไม้มาเผานะครับ ซึ่งผมเองนะครับผมเองก็มีทั้งซื้อนะครับซื้อไม้มาเผาแล้วก็ หาตัดเองนะครับ บางทีก็หาตัดเองตามรอบๆบ้านเนี่ยมันก็ เริ่มจะหมดแล้วนะครับก็เลยออกไปหาตาม ตัดตามลำตะเพินนะครับแถวๆบ้านนี่นะครับก็ไม่ไกลมาก อันนี้ผมก็ไปตัดมานะครับ เป็นบางทีผมก็ไปซื้อมาเหมือนกันนะครับแต่ผมต้องบอกว่านะครับถ้าเราไปหาไม้มาเผาถ่านเองอะไรพวกนี้นะครับมันคือว่าเราเนี่ยเราจะได้เป็นกำไรเนี่ย เต็มๆนะครับคือไม่ได้ต้องหักค่าต้นทุนอะไรนะครับก็จะมีแค่พวกค่าน้ำมัน ตัดอะไรพวกนี้นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ถ้าเราไปซื้อไม้มาเผาถ่านนะครับอันนี้คือเราต้องหักทั้งต้นทุนการซื้อไม้อะไรออกอีกนะครับกำไรที่เราได้มันก็อาจจะได้น้อยลงนะครับได้น้อยลง ก็ผมจะบอกว่าการที่เราซื้อไม้เนี่ยนะครับ การซื้อไม้มาเผาถ่านเนี่ยมันก็อาจจะมีอีกหลายๆอย่างเลยนะครับผมอยากรู้ว่าตาม ที่อื่นนะครับ ไอ้พวกลานไม้พวกนี้นะครับที่เขารับซื้อไม้นะครับรับซื้อพวกไม้สดแล้วก็ขายไม้ออกพวกนี้ ผมอยากรู้ว่าที่อื่นเนี่ยคือขายไม้ราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับถ้าเราไปซื้อออกนะครับ เพราะว่าที่ผมไปซื้อมาเผาถ่านรอบหนึ่งเนี่ยนะครับ ไม้ที่ซื้อออกมาเนี่ย ตันละ 1,100 บาทนะครับ ถ้าที่อื่นมีราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับช่วยคอมเมนต์บอกผมทีนะครับผมอยากรู้ว่า แถวอื่น ราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับว่าของผมเนี่ยคือมันราคามัน ผมว่ามันแพงไหมนะครับหรือว่าราคาก็พอๆกันไม่ได้ต่างอะไรกันบ้างนะครับ แต่ผมจะบอกว่าผมเคยไปซื้อมาครั้งหนึ่งนะครับ เหมือนผมเผาเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่ว่าจะไม่ค่อยได้กำไรนะครับผมเหลือหักต้นทุนอะไรออกหมดแล้วนะครับ ก็จะเหลือกำไรอยู่แค่ 400-500 นะครับ สำหรับการซื้อไม้ มาเผานะครับจากลานไม้นะครับผมเลยว่ามันก็เลยจะไม่ค่อยคุ้มนะครับผม แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมเคยไปเอามาเผาอยู่ค่อนข้างที่ว่าจะบ่อยมากเลยนะครับ ผมไปซื้อไม้ตาม โรงเลื่อยนะครับโรงเลื่อยไม้นะครับเป็นพวกที่เขาทำไม้แผ่นขายนะครับก็จะเรียกว่าโรงเลื่อยนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆที่ก็อาจจะมีนะครับมันก็จะเป็นพวกไม้สารพัดเลยนะครับที่เขาจะเรียกกันว่าไม้เบญจพรรณนะครับผม พวกอันเนี้ย ผมก็ไปซื้อเป็นพวกเศษไม้นะครับ ซึ่งแบบอย่างเงี้ยนะครับผมไปซื้อมาบ่อยนะครับมันจะเป็นพวกเศษไม้นะครับที่เขา ตัดออกไสออกอะไรพวกนี้นะครับบางทีอ่ะ เขาจะขายแบบเหมากองนะครับเหมือน ขายแบบเหมากองไปเลยนะครับเหมากองขายอย่างเงี้ยผมเคยไปซื้อมาเป็นกองละพัน กองละ 1,500 กองละ500อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมไปซื้อมาพวกเนี้ยนะครับผมจะบอกว่า ไอตัวเนี้ย กำไรแทบครึ่งต่อครึ่งเลยบางทีก็เลยครึ่งนะครับที่ผมเผาขายนะครับถ้าบางทีซื้อไม้มาเผา เหมือนยกกองมา 1,500 ก็บางทีก็ขายถ่านผมก็ขายได้ประมาณ 3,000 มั่งอะไรอย่างนี้ 2,500 หรือบางทีก็กำไรมันบางทีก็เท่าตัว แล้วก็เหมือนบางทีก็เลยตัวเหมือนกันนะครับสำหรับที่ผมซื้อไม้มาจากโรงเลื่อยนะครับ อันนี้คือกำไรมันก็จะเยอะนะครับสำหรับที่ผมเผาถ่านขาย นะครับ ก็ แล้วก็ช่วงนี้นะครับผมก็ไม่ได้ไปเอามา นานแล้วนะครับไม่ได้ไปเอาไม้มาจากโรงเลื่อยมาเผานะครับผมจะเอามาเผาเป็นช่วงแรกๆนะครับที่ผมใช้เตาถังเผาอยู่บ่อยๆนะเป็นพวกไม้จากโรงเลื่อยทั้งนั้นเลยนะครับแล้วคือเตาถังนี่มันเผาดีมากเลยเป็นไอ้พวกไม้แผ่นๆพวกเนี้ยมันอัดในถังอะ เราอัดได้แบบเต็มที่นะครับเพราะมันเป็นไม้แผ่นๆตรงๆอยู่แล้วนะครับมันไม่ได้ บิดเบี้ยวอะไรนะครับมันเลยทำให้เราอัดได้เยอะนะครับ แล้วก็เผาดีด้วยนะครับสำหรับตัว เตาถังนะครับ แล้วก็ที่ผมมาทำพวกเตาดินอะไรพวกนี้นะครับก็คือผมเอาไว้เผาไอ้พวกท่อนใหญ่ๆนะครับผมจะเผาถ่านเนี่ยผมจะไม่ได้หาไม้ ทาง ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับจะไม่ได้ซื้ออย่างเดียวนะครับผมก็หาตัด อะไรด้วยนะครับก็อย่างเช่นเนี่ยพวกนี้ผมก็ไปหาตัดตามแถวๆบ้านนะครับ ตามพวกลำตะเพินแถวๆบ้านนะครับมันก็ พอให้เรา เหมือน คือเราไม่ต้องไปเสียไอ้ค่าต้นทุนให้มันเยอะนะครับอย่างนี้มันก็ถ้าเป็นไม้ที่เราหาตัดเองพวกนี้ก็จะเป็นพวกไม้ฟรี คือเราก็จะได้กำไรแบบเต็มๆนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องการขายถ่านนะครับเรื่องการขายถ่านเนี่ยผมจะ บอกไปหลายๆคลิปแล้วนะครับก็คือการขายถ่านของผมเนี่ยส่วนมากนะครับผมจะขายถ่านแบบ กรอกใส่ถุงนะครับกรอกใส่ถุงหูหิ้วนะครับเหมือนที่เราซื้อกัน ตามร้านค้าถุงละ20 บาท20 บาทอะไรพวกนี้นะครับผมจะทำแบบนี้ ขายซะส่วนมากเลยนะครับถ้าเป็นกระสอบ ส่วนน้อยนะครับแทบจะไม่ได้ทำเลยก็ว่าได้นะครับ หรือบางทีก็นานๆทีก็เหมือนคนแถวๆบ้านนะครับมาสั่งให้ ทำกระสอบให้หน่อยนะครับก็ถึงจะทำแต่ส่วนมากผมจะกรอกใส่ถุงอย่างเงี้ยนะครับไปส่งตามร้านค้าที่ผมส่งนะครับเพราะเหมือนเขาชอบแบบเป็นถุงๆอย่างนี้มากกว่าเหมือนเขาขายออกได้ สะดวกได้ง่ายนะครับประมาณนั้นนะครับ แล้วก็สำหรับถ่านที่ผมเอาไปขายนะครับนี่ มันก็จะเป็นคำถามยอดฮิตมากเลยนะครับก็คือว่า ผมขายถ่านกิโลละเท่าไหร่นะครับที่ใส่ถุงไปได้ชั่งไหมหรือว่า กรอกแค่เต็มถุงนะครับ ผมจะบอกว่าที่ผมขายถ่านนะครับ ผม พอช่วงนี้นะครับมันบวกกับราคาไม้อะไรที่มันแพงนะครับโอ้โหหลายๆอย่างนะครับมันแพงมากด้วยนะครับผมขายถ่านนะครับตอนนี้ผมขายอยู่ ที่โลจุด ประมาณโล2ถึงโล3นะครับประมาณโล2โล3ประมาณนี้นะครับ ผมขายส่งอะโลละ ขายส่งนะครับถุงละ15 บาทนะครับแล้วร้านค้าเขาก็จะไปขายกันอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าสำหรับราคาถ่านแล้วก็น้ำหนักถ่านที่ผมขายนะครับผมจะขายอยู่ประมาณโล2โล3นะครับ15 บาทนะครับผม เพราะผมคิดว่าบางที่ก็อาจจะได้เยอะกว่านี้นะครับแต่ผมจะบอกว่าแถวๆนี้ ถ่านแพงนะครับบางที่ก็โลเดียว ที่ผมเอาไปขายเนี่ยนะครับจะบอกว่าบางร้านก็แค่ เขาเอาไปส่งกันแค่โลเดียวนะครับแล้วเหมือนเขาก็เอาไปขายหน้าร้านก็ไปขายทีคือที่ผมเอาไปส่งเนี่ยผมว่าผมเลยให้เยอะกว่าโลเดียวไปอีกนะครับก็คือโล2โล3นะครับ ถ้าว่า แต่ก่อนผมเคยลองใส่ไปโลครึ่งนะครับ เหมือนจะ มันพูดจริงถ้าว่าเราไปซื้อไม้แพงๆมานะครับเราจะไม่ค่อยได้กำไรนะครับประมาณนั้นเราก็ต้อง ไอ้นี่กันไปนะครับผม ก็สำหรับราคาไม้ราคาถ่านนะครับที่ผมได้มาพูดในวันนี้นะครับสำหรับการหาไม้เผาถ่านนะครับขายกันยังไงขายกันเท่าไหร่นะครับก็จะ มีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับผมก็ไว้พบกันใหม่ คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ